วย ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแค่ฉันขาดความอบอุ่นทางใจ แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้
สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า110วัยรุ่นอาร์มยืดนะครับ มาดูรอบๆคันกัน ที่มันสูงเพราะเอาตัวนี้รองอยู่นะครับล้อหลังยก ลื่นๆ มาดูรีวิวอะไรกันนะครับ อัปเดต มาดูชิ้นแรกก็เป็นขอบล้อ SPN คู่ละ500 บาทนะครับ ขนาด 1.2 สีแดง มันก็จะเล็กๆนะครับ 1.2 ใส่ยางยี่ห้อนี้ครับ ขนาด 40 45/90 โคตรเล็กอะ3 นิ้ว 3 นิ้วได้ แล้วก็เป็นดุมเดิม จานเจาะนะครับ จานเจาะตรงรุ่นไล่น็อตบางอันแกน <laughs> เก่านะครับ ต่อไปเป็นกระบอกโช้คกึ่งนะครับ เป็นรอยหมดแล้วใช้งาน กระบอกกึ่งไม่ได้ตัดแกนนะครับ อันนี้โหลดประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ ทรงก็จะเตี้ยๆนี้นะครับ รถใช้งานไม่อยากโหลดจำนะครับ ต่อมาก็เป็นปั๊มเดิมกึ่งนะครับมิลลิ่ง แล้วก็สายเบรกสวิตช์แต่งนะครับ ไล่น็อตตัวเดียว <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ไล่นะครับ ว่าจะเก็บน็อตอยู่คันนี้ ต่อไปก็เป็นกาบพ่นสีเอานะครับ สีดำงานไม่เนียบเลยครับพ่นเอาใช้สีสเปรย์นะครับนี่กาบเดิมก็เป็นสีน้ำเงินนะครับมีสองตัวนะครับ อันนี้สีน้ำเงินอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ใส่ นี่ก็เป็น ก๊อตเทป ที่บ้านนะครับ ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับ หาซื้อตามบ้านทั่วไป อันนี้ก็ชิ้นบน สีแดงนะครับ มีอีกชิ้นเหมือนกันนะครับ ว่าจะใส่คาร์บอนก็ ใส่แล้วนะครับ คาร์บอน แต่ไม่รู้ ถอดออกให้มันเข้ากับสีล้อไปงั้นนะครับทำให้มันเรา ดูชิ้นต่อไป ก็เป็นกันสะบัดนะครับ แมกนีเซียม กรอบ <laughs> ใช้งานปกติครับ ต่อไปก็เป็นขาเกียร์เดิม แล้วก็ทำแบบเชงนะครับ กระดาษทรายขัดนะ แล้วก็เป็น ตรงนี้เป็นของเดิมสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งนี้ มันมีอีกชิ้นหนึ่งครับ อยู่นี่แหละอีกชิ้นนี่ไง ว่าจะทำเป็นสีขาวนะครับ กับสีดำไม่รู้จะทำอะไรนั่น125จะมาปั้นให้ดูนะครับของน้อง มีน็อตพัดบางคันบางชิ้น <laughs> บางอัน หมดน้ำมันเครื่อง เลดนะครับ ขาตั้ง ชุบ คันนี้คาร์บอนนะครับ ว่าจะใส่เป็น ชุดสีดำหรือ สีขาวก็ไม่รู้ครับ คนดูคิดว่าสีไหนสวยครับ คอมเมนต์มาดูว่าจะเอาไปทำสีใหม่นะครับ สีไหนน่าจะเข้ากับล้อแดง ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ มาดู ชิ้นต่อไปนะครับก็เป็น อาร์มยืดนะครับเจาะ DKT นี่ครับดำคลองเตย ของน้องนะครับเอามาใส่นะครับคันนี้ แต่ก่อนมันเป็น ใส่อาร์มย่นมาครับคันนี้ ยืด2 นิ้วนะครับ โชคหลังใส่ข้อโหลดนะครับ คันนี้ ดุม <laughs> กึ่งมือนะครับทำสีใหม่ ก็ประมาณนี้ ล้อหลังก็ 1.2 เหมือนกันนะครับยาง 45/90 เหมือนกันนะครับ ลื่นๆครับ เป็นเบาะเอกนาทองแท้นะครับ ปาดสีแดงทรงบางนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรอีกนะครับ ไม่รู้จะทำเชงหรือ วัยรุ่นอาร์มยาวดี ชุดสีนี้ก็ไม่รู้จะทำสีดำแบบนี้หรือ ทำสีขาวดีนะครับ ใครว่าสีไหนสวยคอมเมนต์มาดูนะครับ ใต้เบาะก็ไม่มีอะไร นี่ครับ E20 กล่อง remap ครับ สเต็ปเครื่องก็53มิลนะครับ ตีน28เครื่องก็ ชุดหัวดังนะครับวิ่งไม่ค่อย เท่าไหร่ ท่อก็ท่อนี้นะครับ ติดแบรนด์เฮงสุพรรณ ผาแป๊บนะครับ เดี๋ยว เอาทรงให้ดูอีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใครอยากดูทรงเข่งก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวทำให้ดู นะครับ มีอาร์มย่นอยู่หนึ่งอันอยู่นะครับ คันนี้ว่าจะใส่แคมตุพรมแดงครับ แก้ระบบเครื่องใหม่ คันนี้เครื่องดังนะครับ เดี๋ยวรีวิวเสียงท่อให้ดู หลังจาก นี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาฟังเสียงท่อกันนะครับ นี่ก็เดินเบานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องก็ดังๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ